ว้าว
เจ้านี่ก็เดีย
ไลฟ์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  เปิดเพลงไหมคะ เปิดเพลงไหมเอ่ยนะคะสวัสดีค่ะสาวอุบล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจบีบีมาในหน้าสด ก่อนที่จะลง อาบน้ำแร่
ไหนในมงเรา ในมงเรานะมงเราไหนนะคะ
อาบน้ำแร่แช่น้ำมนต์นะคะที่มิราเคิลแกรนนะคะ พอดีเรามา หาแม่ลุงดูดพลังเสร็จแล้วเราก็จะดูดนะคะดูดในการอาบในอ่างน้ำตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่14นะคะ
ค่ะ
ห้องเบอร์อะไรคะอย่าบอกนะ
ไม่บอกค่ะเพราะเราเป็นผู้หญิงค่ะเป็นสุภาพสตรีที่แสนสวย
<laughs>
ไร้มลทินนะคะ ไม่ปลอดภัยนะคะว่าจะบอกว่าห้องไหนนะคะ
เจนิตนะคะไม่กล้าหน้าสด
ไม่กล้าค่ะ
เจบีบีกาค่ะ
เจนิตยังไม่กล้าหน้าสดนะคะสเตลล่ากันนะคะสเตลล่ากันนะคะ วันนี้ดื่มน้ำได้น้อยมากอยู่ในช่วงเดินทางนะคะยังรักนะคะยังรักแกนมิราเคิลอยู่นะคะยังอยากอยู่นอนที่นี่อีกหนึ่งค่ะเชี่ย ทำไมของเธอเหลือเยอะจังเลยของฉันจะหมดแล้ว
อ้าว อยู่ในช่องฟรี
โอ้โหเทมาหนีน้อยหนึ่ง <laughs> ชื่นใจนะคะซองที่สองนะคะวันนี้เพิ่งได้ดื่มซองที่สองระหว่างวันเอ๊ะใครกด like แวบๆเมื่อกี้
มีท่านหนึ่งนะคะที่เข้ามาชม
1ล้านท่าน1ล้านท่าน
ตอนนี้ 1 ล้านท่านนะคะ
นะคะนะคะ
บีบีขอเช็คก่อนนะคะบีบีขอเช็คก่อนนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมทำไม ทำไมทำไมไม่มีเพลงให้เราฟัง
ทำไมจึงทำกับฉันได้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ฮะ
ก็เล่นๆสนุกสนานกัน
ไอ
สวัสดีค่ะคุณเดือนเพ็ญนะคะมาชมสเตลล่ากันนะคะวันนี้ออกนอกพื้นที่นะคะยัง in love นะคะยัง in love อยู่แกนมิราเคิลนะคะวันนี้ขย่ม
เล็กแกว
แกนมิราเคิลทั้งวันเลยนะคะ
มีคนแกวน
มิราเคิลแกนนะคะก็ขย่มเวทีกันถล่มทลายนะคะมารับพลังจากคุณแม่ครูแม่รุ้งนะคะเต็มมากเลยนะคะเปิดเพลงให้คึกคักคะนึกคะนอง ทั้งวันนะคะทั้งวันนะคะกระโดดโลดเต้นนะคะทำตัวเป็นเด็ก5 ขวบ สนุกสนานนะคะไม่มีอะไรนะคะสมองว่างเปล่าแล้วก็จิตเบามากเลยนะคะเสื้อนะคะ ริเช็ดริเช็ดนะคะวันนี้ในทีมรวยปฏิหารนะคะในทีมอยู่ในทีมรวยปฏิหารนะคะ
เออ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 อ่ะ คุณแชร์มาหาฉันหรือยัง
สนุกสนานสนุกสนานกันไปจังสันละเนาะคะ กะนอนอยู่นี่อีกหนึ่งคืนนะคะพรุ่งนี้เย็นกลับบ้านเรานะคะรักรออยู่นะคะวันนี้ไม่มีโอกาสได้พูดคุยเลยนะคะมีแต่ไลฟ์แบ่งปันบรรยากาศ บนเวที บนเวทีนะคะ สวัสดีนะคะคุณเดือนเพ็ญคุณเดือนเพ็ญนี่กับโบหัวเป็นไผ่นะคะก็เป็นคุณเดือนเพ็ญชัยนานี่ล่ะเป็น FC ของเจนิดดูทุกไลฟ์เลยนะคะแต่ไม่คอมเมนต์เลย <laughs> เป็นใครเอ่ยนะคะ หญิงนิรนามนะคะที่ติดตามเจนิดมาตลอดเวลานะคะขอบคุณมากเลยนะคะ เพลงโคโยตี้นะคะเป็นเพลงที่เจนิดชอบมาก ฟังแล้วรู้สึกว่าสบายอกสบายใจไม่ต้องคิดอะไรมาก นะคะมวลมวลซืนๆตามประสาคนอีสานบ้านเจ้าของนะคะมือนี้ก็มาเป็นนางฟ้านางเทวดา
แชร์ไม่ให้ฉันหน่อยฉันแชร์คุณไม่ออก
นะคะพรุ่งนี้เย็นกลับบ้านเรานะคะก็ไม่มีอะไรมาชงสเตลล่านะคะให้ท่านดื่ม <laughs> ดื่มด้วยกันเนาะเริ่มกี่ทุ่มกี่ยามแล้วทำไมตาฉันเยิ้มๆเหมือนคนง่วงนอนบีบี
จะ5 ทุ่มแล้ว
เอ้าเหรอทำไมทำตาเป็นแบบนี้นะคะ
Yes, yes, yes.
สวัสดีคุณบีบีนะคะสวัสดีน้องอ้อมอ่อนอ้อมนะคะวันนี้นานิดกับมาอยู่กรุงเทพนะคะมือนี้ก็สิมาเว้าไทยสัดๆนะคะมาเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะคะ
อร่อยมาก
มาด้วยใจ
เอาไว้ดื่มก่อนนอน
นะคะมาด้วยใจด้วยความสนุกสนานนะคะสวัสดีค่ะน้องบัวนะคะน้องบัวนะคะสาวสวยนะสาวสวยนะคะที่เข้ามาดูเจนิดแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับเจนิดทุกเช้าเลยนะคะเวลาสวดมนต์นะคะทำไมพลังฉันมันเฉยๆนะคุณเจบีบี
คุณไม่เต้นไงคะ
อุ้ยเนาะมันก็เมื่อยเด็กเต้นเบิดมือเบิดเว้นเนาะมือนี้ขึ้นเวทีเต้นอยู่เบิดมือเบิดเว้น
คุณก็เต้นท่านี้คะใส่ชุดนอนเนี่ย
<laughs> เอาเสื้อฉันมาด้วยนะฉันค่าให้2ตัวนะคะวันนี้นอนกันที่โรงแรมนะคะนอนที่โรงแรม พักกันอยู่ที่นี่นะคะแกรนด์มิราเคิลนะคะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว
ยังอยู่ที่นี่นะคะยัง in love นะคะยัง
คุณไม่แชร์มามันก็เลยไลฟ์
ดูดพลังนะคะดูดพลังจากเพื่อนๆดูดพลังจากตอนนี้นะคะคณะครูนะคะคณะทีมงานนะคะคณะแม่ๆนะคะยังไปจูนกันอยู่ข้างนอกร้านอาหารแต่พอดีเรามีนัดกันกับน้องชายที่นี่ก็เลย
แชร์ไม่ออกแชร์ไม่ได้ ดา เป็น
มา coaching กันอยู่ที่นี่นะคะมาบอกรักกันมากอดกันนะคะแล้วก็บรรยากาศวันนี้ที่แกรนด์มิราเคิลนะคะที่งาน ระเบิดความรวยของแม่ลุงนะคะ มีความสุข
โอเคฉันแชร์ดูก่อน
ความสุขอะไรรู้ไหมคะ เจนิดเป็นคนธรรมดา เป็นคนที่ว่า
เห็นไหม
เราคิดว่าเราอยู่บ้าน
ครูแซกสวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีค่ะครูแจกมาดิ้งกันมาดิ้งกันนะคะ มาดิ้งกันสดชื่น
ดิ้งกันด้วย
ตอนนี้เจนิดยังไม่อยากถอดเสื้อตัวนี้เลยสงสัยน่าจะใส่นอนเลยเพราะว่าชอบนะคะ น่าจะไปบูชาไหม <laughs> รักมากนะคะ รักมาก
คำไป
เรียกคำปายนะคะคำปายแก้วที่สองวันนี้ชนแก้วกันตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะคะ ไปดูดพลังอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เพราะรถพอสเยอะมาก
ครูแจ๊คคะตอนนี้พี่บีบีอยู่บนสวรรค์นะคะ
ชั้นดาวดึง
พี่บีบีอยู่บนสวรรค์อยู่ข้างล่างเนี่ยเราเห็นรถวิ่งเต็มไปหมดเลยนะคะ
มี
วันนี้เรานอนที่ Miracle นะคะ
แสงสีเสียง
Miracle นะคะ
แสงสีเสียงนะคะ คนบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ เห็นสีเสียงกรี๊ดกันใหญ่อยู่บนชั้นที่ 14
เห็นไหม เอ้ยเจบีบีทำอะไรอาบน้ำค่ะ
เขากำลังจะแช่อาบน้ำแร่แช่น้ำนมของเขาอยู่นะคะ
คุณแก้วทำท่านี้นะคุณแก้วทำท่านี้นะ
<laughs> สนุกสนานตามภาษาผู้สาวสามน้อยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณนวลจันทร์นี่ไง เมื่อกี้เป็นแวบไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วฉันวิ่งเข้าห้องน้ำก็เป็นอย่างเงี้ย
แป๊บเดียวนะคะ เธอมาจูนพลังงานฉันหน่อยนะคะ จะบอกว่า
พลังงาน แรงมาก
เรามาบอกเรื่องประทับใจกันวันนี้นะคะ เราประทับใจอะไรนะคะ เราเข้ามาที่นี่ เรารู้จักหน้าเพื่อนๆ แบบเข้ามาสมมติเข้ามา 100% เรารู้แบบ 80% อะที่เรารู้เห็นแล้วก็ทุกคนเห็นแล้วเอาเจ๊นิดเหรอเอาพี่บีบีเหรอมันมีความสุขมากนะคะ พลังตรงที่เราได้กอดเราตั้งใจมาที่นี่จะมากอดทุกคนกอดแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะกอดแล้วมันปลื้มมันตื้นตันมันปิติมันปิติสุข
ตัน อาบน้ำนะ
อ่ะโอเคโอเคเธอแช่ไว้ก่อนนะคะเธอปล่อยน้ำทิ้งนะเธออาบเสร็จนะคะฉันไปแช่ต่อ นะคะมีความสุขนะคะจะบอกว่ามีความสุขมากตื้นตันนะคะมีปิตินะคะจะบอกขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ พลังดีๆนะคะทุกคนขณะนี้น่าจะอยู่ในระหว่างเดินทางนะคะเจนิดก็นอนอยู่ที่นี่นะคะยังไม่เดินทางกลับบ้านนะคะพรุ่งนี้จะกลับในตอน 6 โมงเย็นนะคะ จะ อยู่ กรุงเทพนะคะพรุ่งนี้ลูกจะเดินทางมาที่นี่นะคะมารอมาเที่ยวเฉยๆนั่งเครื่องมาหาแม่เฉยๆนะคะก็จะอยู่ที่นี่กันอีก กลับตอนเย็นนะคะยังรักกรุงเทพอยู่นะคะยังรักแกรนด์มิราเคิลอยู่นะคะก็จะบอกว่าประทับใจมากประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างประทับใจเพื่อนประทับใจ ทุกอย่างที่เราได้รับวันนี้ แล้วก็ทุกคนน่ะเขาเห็นหน้าเรา เจนิดเหรอเจนิดใช่ไหม พี่บีบีใช่ไหม นี่คือ เรามันยอดเยี่ยมนะคะชีวิตครั้งหนึ่งเราเกิดขึ้นมานะคะเรามาเจอแบบ มันเป็นครอบครัวนะคะทุกคนนะคะทุกคนน่ารักมากนะคะเราดูทุกคนน่ะสวยหมดทุกคนเลยนะคะกลุ่มนะคะ ระดับลูกๆเจนิดเลยนะคะสวยแล้วก็เป็นจิตใจเดียวกันนะคะเรามาด้วยจิตเดียวกันคือมาเติมพลังมารับพลังมา เขาเรียกมารับพลังกันกับเพื่อนๆทุกคนเจอกันคือเรารู้หมดอ่ะ คือ 80-90% เราเห็นแล้วเรารู้หมดเลยเอ้าคนนี้ ชื่อเฟซอะไรนะแต่บางทีเรานึกชื่อเฟซไม่ออกนะคะแต่เขาเห็นเราเจนิดใช่ไหม มันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขนะคะมันเป็นครอบครัวนะคะมันมีเป็นครอบครัวที่ว่า เราประทับใจนะคะจะบอกว่าความประทับใจครั้งนี้อ่ะ มีเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่เราจะมานะคะ อีก3 เดือนนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเจนิดพลาดนะคะ ระเบิดครั้งที่2นะคะกาแฟนะคะเจนิดตอนนั้นเจบีบีไม่ได้เข้ามาเจนิดไม่กล้าเดินทางคนเดียวตอนขากลับนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่าจะกลับทางดอนเมืองโอ้ยทาง สุวรรณภูมิและเจนิดเรื่องกรุงเทพไม่ค่อยรู้จักทางเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะครูพิมพ์ยังชนแก้วกับ JBB อยู่ไปอาบน้ำละนะคะเมื่อกี้หน้าสดมากกระเด้งกระดึงอยู่แถวนี้นะคะวันนี้ดื่มน้ำน้อยมากรักรักค่ะขอบคุณค่ะถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรักเหมือนกันนะคะครูพิมพ์นะคะขอแบ่งปันเพื่อนๆจะบอกว่าประทับใจมากในวันนี้นะคะดูดพลังคือเราได้รับความรักแบบครอบครัวที่ว่าเจนิดแบบคนกว้างคนเยอะคนอะไรมากมายเลยแล้วเรา คือเราก็อยากกอดเขาอะ แล้วเราไม่เคยเห็นกันมาก่อนแล้วทีนี้เจอกันแล้วทีนี้ คือเราเห็นกันเฉพาะหน้าแบบนี้แล้วทีนี้มันได้กอดกันมันรักกันคือกอดทุกคนนะร้องไห้กันหอมกันนะคะหอมกันเจนิดหอมกันนะคะสวัสดีค่ะน้องแนนสวัสดีค่ะคุณก้องนะคะสวัสดีค่ะคุณณภัสสรคุณณ ทัพัฒสอนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจนิดเนี่ยคุณณภัสสรเนี่ยได้กอดกันแล้วนะคะดีใจมากคือเราไปเคยดูไลฟ์ย้อนหลังเขาแล้วทีนี้เราไปเจอเขาคือเราอยากกอดมากนะคะกอดทุกคนนะกอดหัวใจแนบแน่น
ครูพิมพ์มาแล้วสวัสดีค่ะ
ไปสวัสดีอยู่ตรงข้างเพราะว่าใส่กระโจมอกอยู่
โอ้
เธอไม่ต้องมาโป๊เลยนะเธออย่ามาอนาจารนะอนาจารนะมีเด็กต่ำกว่า18อยู่นะ
อยากเจอไหม ดูดพลังอ่ะครูพิมพ์
สวัสดีนะคะกำลังจอดรถค่ะเพิ่งถึงโอ้นะคะฝากบอกคิดถึงคุณแม่นะคะคุณแม่คุณยายนะคะคุณยายนะคะ
ครูพิมพ์สวัสดีค่ะ
ออกมาแล้วป๋าโป๊ <laughs> นี่ไงนี่ไงถึงบ้านพอดีน้องจริงๆคุณยายคุณยายต้องเรียกคุณยายละ
น้องจริงๆคุณยายถึงบ้านแล้ว
คุณยายถึงบ้านคุณยายสวยมากจะบอกว่า
คุณยาย คุณยายเพื่อนรัก
คุณยายเพื่อนรักนะคะบอกว่าคุณยายสวยมากนะคะอบอุ่นใจนะคะ
คุณยายเพื่อนรัก กำลังแซ่น้ำห้อนอยู่ ได้ยินเสียงครูพิมพ์ออกมาเลย
ออกมาเลยวิ่งออกมาเลยนะคะไม่แช่แล้วไม่แช่แล้วนะคะ
กอด ตอนนี้กอดคุณยายบ่ได้ถ้ากอดปุ๊บป๋าโป้ปั๊บเลย
กอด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 ก็ได้โป๊ไปแล้วโป๊ไปแล้วค่ะ
กอดบ่ได้เด้อกอดบ่ได้ได้นี่ของจริง
เจนิดยัง in love เสื้อตัวนี้อยู่น่าจะเอาไปบูชานะคะบอกว่าจะเอาไปบูชาเลยพูดกับบีบีเสื้อตัวนี้มีคุณค่าต่อ้ใจ
ตอนนี เราอยู่ชั้นที่14นะคะ
อย่าบอกห้องนะเดี๋ยวเขามาข่มขืนเราไม่ปลอดภัย
14 ข้างนอกห้องหน้าต่างเนี่ยอลังการมาก
สาวบ้านนอกสาวบ้านนอก
อลังการมากอลังการมาก
ไม่เห็นไฟ
วิวสวยมากครูพิมพ์บีบีพา
บัตรค่ะเจบีบี
ครูพิมพ์
คุณน้องคุณน้องนัทเนี่ยเขาชื่อน้องนัทนะคะที่นั่งโต๊ะอาหารร่วมกับเราน้องนัทอ่ะ
เนี่ยพาเจ๊ดิดออกไปดูดบรรยากาศข้างนอก ชั้นที่14แล้วมองไปบรรยากาศดีมาก เห็นเสียง
คุณยาย
ไปแล้วนะ
กอดเจบีบีไม่กอดแล้วเดี๋ยวป่าโป๊นะคะตอนนี้เจบีบีโป๊อยู่ได้ยินเสียงว่าครูพิมพ์มาสวัสดีครูพิมพ์วิ่งใหญ่เลยไม่แช่น้ำร้อนละเมื่อกี้อาบน้ำร้อนเขาจะอาบน้ำอุ่นนอนแช่ให้เท้าอุ่นเพราะว่ากระโดดมากวันนี้ขาแบบเป็นตะคริวแล้วกระโดดกระเด้งมากเลยนะคะ
น้ำร้อนร้อนมาก
อาบน้ำก่อนเถอะเจบีบีเจนิดน่าจะใส่เสื้อตัวนี้ จะอาบน้ำไหมเนี่ยนะคะเพราะว่า ทาครีมกันแดดมาน่าจะกันแสงด้วยน่าจะอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะคะวันนี้เพิ่งได้ดื่มวันที่2นะคะไม่มีโอกาสได้ดื่มเลยวันนี้นะคะดื่มวันที่2ก่อนลงไปทานข้าวกับน้องชายนะคะกับน้องชายนะคะนอนอยู่ตรงข้ามคนละห้องกันนะคะไปจูนจิตกันไปกอดกันนะคะกอดกัน ไปถ่ายรถพอสไปดูดพลังรถพอสเยอะมากจังหวัดอุบลไม่ค่อยมีเลยนะคะจังหวัดอุบลน้อยเจ๊นิดไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะคะเพราะส่วนมากจะอยู่แต่ในบ้านเลยไม่ค่อยเจออะไรดีๆกับเขาบ้างวันนี้ได้ออกมารถเบนซ์เต็มหน้าโรงแรม นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจบีบีเข้ามาเยอะมากนะคะเจนิดเพื่อนไม่ค่อยเยอะเพื่อนไม่ค่อยเยอะเลยนะคะก็จะอยู่ที่นี่ก็จะอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้กลับตอนเย็นพอดีพรุ่งนี้นะคะลูกสาว JBB นะคะก็จะนั่งเครื่องตามมาบอกว่าอยากไปเลาะกรุงเทพนะคะสักหนึ่งวันนะคะค่าเครื่องไปกลับ 3,000 ก็จะมานะคะก็รออยู่ที่นี่พรุ่งนี้เช้าลงเครื่อง8 โมงเขาก็จะมาหาที่นี่แล้วก็จะพาไปเที่ยวห้างนะคะกลับ 18 นาฬิกาถึงบ้านเรานะคะ <laughs> คุณยายลืมแก่ใช่ใช่แล้วทีนี้พอขึ้นเวทีนะคะแล้วทีนี้มันจะมีบันไดลงข้างแล้วก็ลงข้างหน้านะคะแล้วก็ไม่รู้น้องคนไหนจะพาเจ๊นิดกระโดดมันก็จะสูงประมาณถึงคอนะคะชั้นเวทีอ่ะอุ้ยเจ๊นิดไม่กระโดดหรอกลืมบางทีตอนแรกจะกระโดดกับเขาแล้วใจเรามันจะกระโดดนะคะแต่ดูอีกทีอุ้ยเราลืมไปว่า ข้อเข่าหรือว่าข้อขาอะไรเราต้องไม่ดีแน่ๆเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาแม่ไม่กระโดดดีกว่าเลยไปลงบันไดทางโน้นไม่รู้ใครอ่ะจะเกาะมือเรากระโดดน้องเอิญหรือน้องอะไรก็ไม่รู้ตอนที่ว่าฉุกละหุกกันอยู่ข้างบนนะคะประทับใจมากนะคะได้กอดได้เอาหัวใจดวงนี้นะคะดวงนี้ ได้แนบกับหัวใจเพื่อนๆหลายท่านนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะเจนิดประทับใจมากเลยนะคะอยากจะมีโอกาสแบบนี้อีกนะคะจะมานะคะจะมากอดทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเราออกมาแบบนี้แล้วคนรู้จักเราด้วยนะคะทุกคนเห็นเจนิดใช่ไหมอย่างนี้เราภูมิใจมากเอ้ยเขารู้จักเราด้วยพี่บีบีใช่ไหมเออเขารู้จักเราด้วยนะคะมีความสุขมากจะบอกว่ามีความสุขนะคะแล้วก็ขอนอนที่นี่อีกหนึ่งคืน จะประทับนะคะจะอยู่ที่นี่จะ จะเหมือนเป็นวังของตัวเองนะคะจะคิดว่าที่นี่เป็นวังของตัวเองนะคะจะนอนให้หลับให้สบายๆนะคะด้วยสเตลล่าก่อนนอนเริ่มจางแล้วเพราะใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าน้ำเขา นี่นะคะแกนมิราเคิลนะคะ ขวดนี้นะคะมันเยอะเยอะเจ๊เนี่ยไม่ค่อยได้ดื่มน้ำวันนี้เพราะดื่มน้ำน้อยมากนะคะไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเท่าไหร่วันนี้ก็พอเลิกงานมาก็อันนี้หมดไป3ขวดแล้วนะคะไม่พอก็ลงไปข้างล่างเมื่อสักครู่นะคะอยู่ข้างล่างเขามีขายก็ต้องมานั่งดื่มน้ำกันนะคะวันนี้ดื่มน้ำเยอะหน่อยไม่มีโอกาสได้ดื่มน้ำเลยนะคะ เจเน็ตรถพอสแตกแน่นอน รับค่ะรับค่ะครูพิมพ์รับครูพิมพ์รับค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณบุญล้อมนะคะสวัสดีค่ะคุณบุญล้อมนะคะกี่โมงกี่ยามแล้วที่นี่ไม่รู้กี่โมงกี่ยามเหมือนกันนะคะไม่มีเวลาเลยที่นี่แสงสีเสียงนะคะสีวิไลมากนะคะเจนิตในนามเป็นคนบ้านนอกนะคะมาที่นี่คือเป็นบ้านนอกเข้ากรุงนะคะมองออกไปข้างนอกหน้าต่างไฟสวยมากรถเต็มเลยข้างล่างก็กรี๊ดกันอยู่กับเจ๊บีบีนะคะในฐานะที่เป็นบ้านนอกเพราะว่า5 ทุ่ม 6 ทุ่มเนี้ยที่หน้าบ้านเจนิดรถจะเงียบนะคะจะมีแต่ร้านเจนิดร้านเดียวที่ว่าเปิดขายของนะคะรถสัญจรคือวิ่งมาซื้อของร้านเจนิดเขาก็กลับแค่นั้นนะคะสัญจรแบบนี้มีอันนี้ยังเต็มเลยรถยังเยอะมากเลย ใช่ตัวเป็นๆนะคะจริงๆแล้วดูไลฟ์ไอ้น้องนัทนี่2 ครั้งนะคะดูไลฟ์น้องนัท2 ครั้งนะคะดูไลฟ์ที่ว่าครูแม่เปิ้ลแชร์มานะคะเดี๋ยวจะไป add friend นะคะเป็นเพื่อนกันหรือยังก็ไม่รู้ตอนนี้นะคะก็ add ค่ำนี้ก็ add ไปหลายท่านเหมือนกันแต่ยังจำไม่ได้ว่าใครบ้างนะคะยังไงก็ขอเป็นเพื่อนนะคะจะได้ติดตาม อ๋อเช้าใช่ไหมเราดึกแล้วนะคะคุณบุญล้อมนะคะวันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะคุณบุญล้อมอยู่ไกลนะคะก็มารับพลังจากแม่ครูลุงแม่ครูลุงน่ารักมากนะคะตัวก็ไม่ได้สูงมากตัวบางๆตัวบางๆแล้วก็น่ารักมากนะคะประทับใจมากกับครูแม่ลุงนะคะ ได้มาอยู่ใกล้นะคะอยู่ใกล้แล้วก็ไม่ได้กอดหรอกได้จับมืออย่างนี้ก็โอเคนะคะทำให้เรา มีกำลังใจนะคะเพราะว่าคนเยอะมากนะเห็นคนรุมแม่ครูแล้วเราก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะแต่เจ๊บีบีเขาวิ่งเข้าไปกอดถ่ายรูปนะคะเจ๊นี่ก็อยู่ข้างๆเพราะเห็นคนถ่ายรูปเยอะมากเป็นตะเมือยเนาะเหมือน ก็ยิ่งกว่าดาราอีกนะคะยิ่งกว่าดาราอีกนะแทบจะออกไปไม่ได้นะคะ โดนรุมนะคะโดนรุมนะคะสวัสดีค่ะน้องส้ม น่ารักค่ะน้องนัทน่ารักเหมือนกันนะคะทำไมอ่ะเจอกันครั้งสองครั้งในไลฟ์นะคะแล้วก็ ไปดูย้อนดูเรื่องที่ว่าไปสมัครงานไว้ที่นี่แล้วก็ตั้งเป้าหมายเงินเดือนเท่านี้แต่เรามาได้เท่านี้แต่ที่เราจิตภาวนาและที่ว่ามาได้ที่ว่าให้ดูน่ะเจนิดดู2 รอบนะคะดูพยายามดูว่าเพื่อนๆแต่ละคนเขามีอะไรมาส่งพลังให้เรานะคะเจนิดก็จะดูนะคะจะดูเพื่อนๆในกลุ่ม ของรวยปฏิหารนะคะตอนนี้ติดตามเฉพาะในกลุ่มรวยปฏิหาร นะคะจะดูในกลุ่มนี้ก่อนช่วงนี้จะไม่ดูจะไม่ออกนอกเส้นทางจะดูในกลุ่มของเรานะคะทุกคนเก่งมากทุกคนมีพลังมากนะคะแล้วเมื่อสักครู่ไปดูในไลน์กลุ่มนะคะเห็นแม่โบเอาลูกกินนมเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะให้กินดูดนมแบบ มันน่ารักมากแล้วตาลูกเขามองแม่เขาแบบสายตาแบบหวานซึ้งมากแบบรักแม่อะไรอย่างนี้เป็นภาพที่น่ารักมากนะคะจะบอกว่ารักน้องโบแม่น้องโบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณอินดี้ด้วยนะคะ ยังไม่ได้เพิ่มใช่ไหมน้องนัทถ้าเจอเจนิตนะคะ DAYA นะคะแล้วก็เป็นรูปเจนิต ถือป้าย อะไรล่ะฮอลลีวูดนะคะถ่ายที่ฮอลลีวูดอ่ะอันนั้นเป็นเจนิตนะคะถ้ายังไงถ้าเดี๋ยว นัทพศรนะคะเดี๋ยวเจนิตจะไปค้นก็ได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณธัญญานะคะเราจะได้ไปแชร์นะคะทีมงานเรานะคะทีมงานเรารวยปฏิหารนะคะเห็นใครจะได้ไปดูไลฟ์ไปกดแชร์แล้วให้กำลังใจกันช่วยแชร์กันนะคะเราจะได้รวยไปพร้อมๆกันจะได้ช่วยกันนะคะกลุ่มเราพลังเราต้องช่วยกันนะคะ ใช่ค่ะแม่ครูตัวเล็กเคยไปบ้านแม่ครูใช่เห็นคุณล้อมถ่ายรูปกับแม่ครูด้วยนะคะเห็นคุณล้อมถ่ายรูปกับแม่ครูนะคะแล้วก็ทุกคนที่ว่าเคยไปถ่ายรูปกับแม่ครูนะเจอเจนิเขาก็กอดนะ มันดีใจอย่างหนึ่งรู้ไหมเขาบอกว่าเจนิสวยกว่าในไลฟ์อีกโอ้ยมันดีใจมันมีความสุขที่ว่าเขาให้เราอ่ะเขาให้เรา ทำไมอ่ะเราอายุ54ปีเรามาอยู่แต่ก่อนเรามีความรู้สึกว่าอายุเราเยอะแล้วไม่อยากทำไม่เป็นไรนะคะไม่มีแต่นะคะต่อจากนี้ไปเจนิไม่มีแต่นะคะทำอะไรก็ช่างนะคะทำแล้วเรามีความสุขจะทำนะคะทำแล้วมีความสุขทำแล้วได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะยังมีผู้คนอีกหลายคนที่เขาไม่รู้เรื่องการสวดมนต์เรื่องการนั่งสมาธิเจนิตจะออกมาขยี้จุดนี้นะคะสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เจนิตถนัดนะคะเพราะว่ายังไงเจนิตก็สวดมนต์ทุกเช้าอยู่แล้วนะคะนอกจากเซว่านะคะเดินทางอย่างนี้บางทีนะคะบางทีก็จะสวดน้อยมากเพราะว่าถ้าสมมติว่าตื่นขึ้นมานะคะตื่นขึ้นมาแล้วนอนไม่หลับนะคะเจนิตก็จะสวดคาถาที่เราสวดได้ ตั้งนะโม3จบแล้วก็จะสวดเลยสวดแล้วจะไม่ได้นับว่าสวดเท่าไหร่จบแล้วก็จะให้มันหลับไปเลยเพราะว่านี่คือยานอนหลับของเจนิตชนิดหนึ่งนะคะเวลาสวดคาถาอะไรก็ช่างมันจะเผลอหลับไป จะเผลอหลับไปทุกทีนะคะแต่ก่อนอิติปิโสครบอายุนะคะเจนิตจะสวดมานานมากแล้วนะคะแต่ตอนนี้54ปี พอสวดแล้วจะเผลอหลับไปทุกทีนะคะจะหลับไปแบบเหมือนยานอนหลับเวลาสวดอิติปิโสจะได้ประมาณถึง 30-40 แล้วก็จะหลับไปนะคะจะไม่ค่อยครบนะคะแต่ว่า ในบางคนเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องต่อกันถึงเพราะว่าเจนิต54ต้องบวกอีกหนึ่งก็คือ55จบนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เพราะว่าเจนิตจะหลับก่อนนะคะอันนี้ถ้าตอนเย็นนี่ถ้าไม่หลับก็จะสวดแต่น่าจะหลับก่อนน่าจะหลับก่อนเพราะว่าวันนี้เจนิตตื่น 4:30 อยู่แล้วนะคะสวดมนต์ภาวนาเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวก็เดินทางมาเลยนะคะแล้วก็กระโดดอีกทั้งวันนะสำคัญคือกระโดดทั้งวันนะคะกระโดดโลดเต้นทั้งวัน ได้นั่งน้อยมากส่วนมากจะกระโดดแล้วก็วิ่งน้องชายเขาถามนะคะ เสียสถาพรจิวเวลรี่นะคะถามว่า เจ้าไม่เหนื่อยเหรอเห็นเจ้ากระโดดอยู่ทั้งวันนะคะแต่ก็ไม่เหนื่อยเท่าบีบีหรอกเพราะบีบีกระโดดเยอะกว่าแล้วก็ขึ้นเก้าอี้กระโดดอีกนะคะแล้วขึ้นเวทีกระโดดอีกเดินขึ้นบันไดลงบันไดตลอดทั้งวันนะคะก็คือจริงๆแล้วถ้าเจนิตอยู่บ้านนะคะต้องพักผ่อนอย่างน้อยๆต้องเอนหลัง1 ชั่วโมงพักอย่างนี้นะคะแต่มาที่นี่คือทั้งวันเลยทั้งกระโดดทั้งอะไร <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องนัทนะคะรักนะกอดกอดเลย กราบใจเจนิดขยี้เลยขยี้เลยใช่ไหมคะครูพิมพ์ถ้ายังไงก็แนะนำหน่อยนะคะบางทีรู้สึกว่าบางทีเราพูดเรื่องเก่าไหมเพื่อนจะเบื่อไหมนี่เจนิดจะคิดอย่างนี้เขาจะเบื่อไหมแต่ว่าเคยครูแม่เปิ้ลก็เคยบอกว่าขยี้ตรงนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราถนัดมาก เราไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเวลาเนี่ยเราจะได้มาแบ่งปันเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะสวดบทไหนบ้างนะคะแล้วก็ช่วงนี้เจนิดมาเพิ่มคาถาเงินล้านนะคะ9จบ9จบนี่คือบางทีเจนิดตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนนะคะก็จะสวด9จบ10จบ20จบถ้านอนไม่หลับก็สวดไปเลยนะคะกับเรียกเงินเรียกทรัพย์เพราะว่าแต่ก่อนไม่เคยสวดบทนี้เลยวันก่อนที่ว่าไปดูคลิปเดิมครูลุงที่ว่าไปที่วัดที่ครูลุงใส่เสื้อขาวที่ว่าอะไรนะดีต่อใจหรืออะไรนะคะสักอย่างหนึ่งแล้วก็ครูลุงถือโทรศัพท์ที่กำลังไลฟ์แบ่งปันอยู่แล้วก็เดินเข้าไปในห้องสวดมนต์นะคะเจนิดได้ยินเสียงเขาสวดมนต์อยู่ ในห้องที่ว่าเป็นโบสถ์เป็นศาลาอะไรสักอย่างที่สวยๆสวยๆของวัดที่คุณครูลุงไปนะคะก็ได้ยินเขาสวด เราจำได้เลยเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือนะคะสัพปติสามีเพ่งเพ่งพาพาหาลือเรารู้เลยว่านี่คือคาถาเงินล้าน เราเคยเพราะว่าที่ร้านนะเปิดร้านมาเจ๊นี่จะเปิดคาถาเงินล้านแบบ108จบ คือเปิดทิ้งไว้เลยเปิดทิ้งไว้เลยเพราะว่าใครมาเป็นบทแบบเขาเรียกว่ายังไงพี่อะเป็นทำนองอะเจ๊นี่ก็สวดเพราะว่าฟังแล้วเพื่อนเข้ามาลูกค้าเข้ามาเขาซื้อเขาฟังเขาก็ชอบฟังแล้วก็ไพเราะนะคะแต่เจนิดไม่คิดว่าจะเอามาสวด พอเห็นแม่ครูลุง วันนั้นแพร่ภาพออกมาว่าอ้าววัดนี้สวดคาถานี้ด้วย ทำไมเราถึงไม่สวดนะคะเจนิดก็เริ่มมาสวดเลย เริ่มมาสวดนิดนึง เราก็จำได้9จบ9จบนี่หลับพอดีนะคะ9จบนี่หลับพอดี สบายสบายนะคะไม่ต้อง54จบเหมือนอิติปิโสครบอายุ บวกอีก55บวกอีก1เป็น55นะคะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแชร์แล้วค่ะ <laughs> น้องนัทบอกว่าว้ายหน้าอ่อนกว่าอายุขอบคุณค่ะน้องนัทน้องนัทน่ารักมากนะคะชมเจนิดอีกแล้วนะคะขอบคุณค่ะครูออยนะคะกราบหัวใจเจนิดขยี้เลยค่ะสาธุแล้วก็ครูบอกว่าไม่เบื่อค่ะมีคน มีคนพาทำแบบนี้ทุกวันเขาจะติดเจนิดมากๆกลายเป็น
คุณทำเลย
แบรนด์ของเจนิดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครูพิมพ์
คุณ ขยี้ เดี๋ยวฉันจะบอกคุณอีกนะคุณต้องขยี้ตรงเนี้ยที่คุณพูดไปเนี่ยคุณขยี้ให้มันขยาย
ขยายความขยี้นี่คือขยายความนะคะครูพิมพ์
เยอะๆขยี้คือเอาความหมายมันให้เยอะ
ขยายความนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าสิ่งนี้ที่เราเอามาแบ่งปันแล้วคนชอบนะคะรุ่นเด็กเขาก็ชอบนะคะการปฏิบัติธรรมนะคะ5นาทีนะคะ5นาทีนั่งสมาธิอย่าคิดว่าไม่ได้อะไรนะคะเราได้สติ5นาทีนะคะ วันไหนที่เจนิดรีบคือ5 นาที
ชิตนามาน้องสะใภ้มาโคชชิ่งให้
อ้าวคุณจินตนาทำไมยังไม่นอนเมื่อกี้เห็นจะรีบนอนนะคะเมื่อกี้น้องแนนเข้ามาดูอยู่นะคะ
มา เชียดเชียด
แก้วเดียวนี่แหละกินบ่เบิดจักเทือ
ดูนะคะแก้วสองสีนี่ต่างกันเด้อ
เจนิดใส่น้ำเยอะนะคะใส่น้ำเยอะเพราะว่าขวดนี้ใส่ทั้งหมดเลยนะคะเจบีบีเอาไปแซ่ส่องฟีดมากินเซยเนาะ
แซ่บแซ่บ
นะทำไมคุณจินตนา นอนพักผ่อนได้แล้วนะจ๊ะต่างคนต่างตื่นแต่เช้าเนาะ
ตื่นไปทำไม
แชร์แชร์แชร์ค่ะ
วันนี้มาพักผ่อน
พีรศักดิ์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่แชร์ค่ะขอบคุณค่ะที่ช่วยกันนะคะ
คุ ณจินตนาไม่ได้ตื่นเช้าพักผ่อน
อ๋อเขาได้มาพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งอยู่นะคะแต่เสียสถาพรพักเลย <laughs> ลงมาเดี๋ยวเสียสถาพรดวงแสงสว่างใหญ่มากนะคะจะบอกนะคะครูพิมพ์ว่าน้องชายคนนี้ปฏิบัติเยอะกว่าเจนิด ทำบุญเยอะกว่าเจนิดนะคะเขาทำเยอะทำนานด้วยบางทีไปเข้า เขาเรียกอะไรเข้ากรรมนะคะไม่กินข้าว ดื่มเฉพาะคือเป็นน้ำปานะนะคะไม่กินข้าวต่อกัน7วันอย่างนี้นะคะไปแบบเคร่งเลยนะคะแต่เจนิดยังไม่เคยไปวัดนั้นเพราะว่ากลัวเพราะว่าจะเป็นเปี่ยวอย่างนี้เจนิดกลัวนะคะที่เริงนกทานะคะ เอาค่ะว่าสันบอกให้นอนค่ะว่าสัน น้องไผ่
มาเด้อมาเด้อมาจูนกันต่อ
มาจูนกันต่อไหมตรงข้ามกันมาเลยมาเลยไม่ต้องนอนแล้วบอกเสียมานะคะ บอกเสียมาเลยมาจูนกันนะคะน้องชายนะคะเขาเป็นคนทำบุญมากมากกว่าเจนิดแบบหลายเท่ามากนะคะเจบีบีก็จะทำเยอะ เยอะมากเหมือนกันแต่เขาจะอาจจะขาดช่วงหนึ่งที่เขาไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะอาจจะไม่ได้ทำบุญเหมือนเจนิดแต่เจนิดทำน้อยๆแต่ว่าทำมาตลอดนะคะเป็นคนชอบเองนะคะชอบการทำบุญนะคะชื่อเจนิดนะคะดายากุลนะคะเจนิดไปเปลี่ยนชื่อใหม่ เอาลงพลังเก้าคือเก้านี่คือการรักการทำบุญรักการสวดมนต์นะคะลูกของเจนิดเปลี่ยนเป็นพลังเก้าหมดทุกคนนะคะจะเปลี่ยนชื่อใหม่กันเลยนะคะ <laughs> คุณบีบีน้องธัญญาบอกว่าคุณบีบีตัวจริงสวยกว่าในโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์อุตส่าห์ไปซื้อ oppo มาแล้วนะคะเพราะว่ามีคนเขาออกมาไลฟ์เขาบอกว่าใช้แอป oppo นี่จะน่าสวยมากนะคะ เสียช่วยผู้คนมากมายสาธุก็บอกเขาอยู่นะคะคำที่แม่เปิ้ลบอกว่า แม่เปิ้ลกับครูพิมพ์น่ะเห็นแสงสว่างดวงโตๆจากเสียน่ะก็เลยบอกเขาอยู่ออกมาแบ่งปันเพื่อนได้ไหมคนที่เขาไม่รู้คนที่เขาไม่รู้จักทำบุญอีกมีมากมายนะคะการให้นี่คือการได้บุญเยอะมากก็บอกเขาอยู่นะคะเวลาเข้าไลฟ์ที่ร้านเขานะคะร้านเพชรเขาน่ะเขาให้พนักงานที่ร้านไลฟ์แต่ละสาขาก็เลยบอกว่าทำไมอ่ะสาขาใหญ่ที่ตัวเองอยู่น่ะเอาเพจตัวเองออกมาไลฟ์เลยออกมาบอกคนจะพูดเรื่องเพชรก็ได้จะพูดเรื่องธรรมะอะไรเธอรู้หมดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปบวชแล้วก็ไปทำแบบเคร่งนะคะเขาจะเป็นคนเคร่งมากนะคะเพราะว่า
หมดเลย
หมดแล้วเหรอใครไม่ได้กินของเธอนะฉันกินของฉันยังไม่ได้กินเลยนี้นะคะ
หมกเอามาเผื่อให้เสีย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณบุญล้อมค่ะ
เผื่อให้เสียกับเจ้ด้วยนี่หมด
นะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะพรุ่งนี้จะไปทำบุญแล้วสาธุอนุโมทนาบุญนะคะเจ๊ทั้งสองขอบคุณรักๆนะคะน้องนัทนะคะ สวยทั้งคู่คุณพีรศักดิ์บอกว่าสวยทั้งคู่ขอบคุณมากนะคะยินดีรับคำชมนะคะ
ถ้าผู้ใดย่องไปตอนนี้ขอบคุณเด้อ
น้อมรับ <laughs> JBB ไปลอกหน้าออกแล้วนะคะเจนิดยังไม่กล้า
ถ้าย่องเจบีบีตอนนาสดนี่ขอบคุณเด้อค่ะน้อย
เจนิดยังไม่กล้าออกมาไลฟ์หน้าสดเลย
ขอให้ทุกท่านได้รับบุญจากที่บีบี
จะบอกว่าเจนิดยังไม่กล้าออกมาหน้าสดเลยเจบีบีเขาออกมาเวลาอยู่กับยายทาครีมหน้ามันเยิ้มแล้วก็ออกมาทาครีมให้ยายก็เลยว่าเจ้าคือกล้าคอยยังบ่กล้าเลยนะคะเพราะว่าเจนิดยังไม่กล้าเลยบอกว่ายังไม่กล้าเลยนะคะไม่ให้กลัวหน้าสดหรอกยังไม่ให้ดูนะคะจะให้สามีดูคนเดียวหน้าสดนะคะเข้าห้องเสร็จแล้วก็ลอกหน้าออกนะคะโปะไว้เยอะมากเหมือนกันนะคะครีมคูลุงนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยแป้งมาน่าจะทานอนเลยนะคะจะทานะคะจะทาเยอะๆนะคะเพราะว่าซื้อไปแล้ว300ตลับ
จากเจบีบีเด้อ
<laughs> จะทาให้คนโลกรู้ว่าเราสวยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณหลุนปิยพรนะคะสายคุณแม่สิริมานะคะสายเราคือสายธรรมะสายเราคือสายสวดมนต์นะคะเราจะดึงพลังดูดพลัง คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของเรากัลยาณมิตรคนทำบุญดึงอย่างนี้มาได้จริงๆนะคะแต่ก่อนเราไม่เห็น